สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีซูมบังสุบอนเนาะมาพบก,กับสองสาวแขกปากเซกเกอร์วันนี้สาวแขกปากเซกอะบ่มี่ยังมาบอกอะไรนะพี่น้องเชื่อว่าเรื่องอยู่บ้านเนะมาะเพราะว่าเมือ่อวานนี้ก็สิเป็นบุญบันของสาวเล่าเองเนาะอยู่แถวเมืองสุโกมา่า <laughs> ถ้าเมืองสุโขทัยเนาะบ้านของสาวเล่าเองก็คือผู้ใด ที่เคยบิ่งคลิปเก่าๆของสลาอัสิบุเนะา,าะเพราะว่าชาวแค่เองกับอ่าเป็นคนบันลาดเมืองสุโกุมะเนาะบ้านกับอัสิบุคุนเคยเลยพี่น้องเพราะว่ากับแถวๆปากเสะเลยกัอบบ่อกไก่กันไปได้มากกว่าไก่เต๋อไอยู่แถวปากเสะราะว่าสิมีบุญบ้านเนะาะเพราะว่าบุญบ้านและข้าเจ้ากา สิมีกินสีกินนั่ง่ะไรคือซาลาว์เลยเราคลิปไปก่อนหอนนะ้าเนาะแล้วก,ะตกนะ็ตอนแรกมากเนาะตอนแรกมากกับซีมีงานนะพี่น้องมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก,กับสักแค่ทามแมสักแค่เนาะว่าคอนเสิร์ตแต่ละปีเนาะเขาจะาแบบอ้าพวกคือกันเนาะเขาจะอ้าวแบบบางบางที่ก็ลาบงลามบงหรือว่าวงดนตรีนะี่ยแต่เนาะ ล้วก็ซิเป็นแบบนักร้องร้องอยู่เวทีแบบก็ไม่มีคนเต้นตนะ์อะไรเนาะแต่ว่าเมาื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้กะซิเป็นนะอมอลำเหลืองพี่นะ้องมอลำเหลืองแบบมอลำเหลืองดิเกน่นะนะัน่นแหละมอลำเหลืองดิเก่แบบข้าเจ้าใส่แบบเก่าผมถึงซูงนะเป็นดิเกค่ะแล้วคนเท้าอยู่บ้านซอกแคบมากเบิง้งน่าจานะเนาะแบบนั้นและข้าเจ้ามากเบิง มากเบิงแล้วก็ลินซิมีนังเอกเพร่อเอกคล้ายๆกับดินละครนะครับแต่ก็สีเซลล์ลงเมื่อกอเพื่อกับเป็นเดนเซอร์นะฮะพี่น้องเป็นเป็นเดนเซอร์เต้นแบบซิมีแบบเต็มเลยนเพื่อกับเป็นเดนเซอร์อยู่บ้านเพื่อกับหาเงินกันดีอยู่นะพี่น,อน้อง 3, เพราะว่าหยาาเดือนสามเดือนสีนี่แหละข้าเจ้าแบบมีงานอยู่บ้านมีงานข้าเจ้ากระจ่างไปตามงานเนาะบาทมู่บ้านนั้นมู่บ้านนี้จะสัตว์ ได้เพื่อการได้เงินดีได้ยินแมวสะแขกมากลองเมื่ออยู่บ้านเพื่อการหาเงินด้วกัน,นเนาะซเซเพื่อการไปเป็นเลนเซอร์เพื่อนสะแคกก็อยากเห็นเพื่อนเต้นตน,นี่นะพี่น้องท้าสะแคกได้ลงเมื่อก็อยากไปอาร์ตคลิปเพื่อนเต้นให้พี่น้องเบิ้ง <c oughs> <c oughs> แล้วก็เมื่อคืนนี่นาะเห็นเขาจะไลลโซดลงเฟซบุ๊กพี่น้องแบบเป็ปตนตะมวนเป็นตะมวนเนาะเพราะวา่าวงนี่ก็สิเป็นวง แถวสิเป็นไม่แต่วงกระเทยน่าจะเนาะกระเทยไม่แต่กระเทยเป็นมอลับแบบแปงเพจเป็นผู้หญิงเขาจะว่าเสียงแบบเสียงมวนแล้วก็างามอีเนาะเพิ่นกับไปแปลงเพาใหม่อะนะก็ง่ามแต่ซาลาเองกับเหเนเนาะไม่แต่คุยโทรศัพท์แล้วก็จะกระลาให้ฟังเปตามวน อันนี้ก็อยู่หน้างานของซาลาเองเนาะจะนอเหมือนี้คล้ายบอดีพี่น้องก็เลยบ่มีคลิปลงไลฟ์มือเลยเนาะคินฮอตคินฮอตเอฟสี่สุขสุขคนไล่ไล่สบายดีอยู่บานเนาะเอฟสี่จะได้อยู่ทั้งฟังฟังไทยฟังลาวหนาะวอยู่บนะ่นเนาะหรือว่าสิเป็นต่างประเทศแต่สิเป็นมองอยู่ซาลาอยู่เองเนาะอยู่แถวงามวงหว่านนี่พี่น้องบรรยากาศห่ากันสิบแบบ หอน้ายตื่นสาม,มารถกับหอนหอนบอคอยสิมีลมเนาะแต่มือหันนะนเดือนที่ผ่านมาเนาะแบบหนาวกับทองสมัดเองกับบนหนาวเลยเนาะตื่นขึ้นมาลยสาาเราขาดพัดลมบ่ดได้เลยพนะี่น้องแบบหอนอีนี้เนาะบางคนเขาตื่นสาวม,มาอันี้เขาเจะแบบซี หอนออสีนาวหนนะแต่สลาวเองหันตางพี่นดอกแบบสีห้อนหอนหอนอีดี <c oughs> บางเหมือกับจนนอ้บไวใลุกไปอาบน้ำน,นะเพราะว่ากับแจกมาหะนะ <c oughs> ตื่นขึ้นมาแล้วก็หูซึกว่าหอน <c oughs> <c oughs> มนันก็เงียบอีดีลูกขากับบคอยมีเอ <c oughs> เลยมาคุยกัน <c oughs> ดูพลังทีเดียวนี่นี่นเม้าเลยเงียบแม่พี่ดองเงียบนาานกับุคคลซิมมิคนยางอ่าแล้วก็หลังจากพักเบรกเนาะตอนนี้เป็นเวลาบายโมงพี่ดองเดือนสามวันที่สิบสองเนาะ มื่อวันนี้เป็นวันที่สิบสองพี่น้องวันพาฮัทนั่นเองบายมงเคิงเ,เนาะบายซ้มเสาแขกกับผักเบกเลยสิพาพี่น้องขึ้นไปสันโฮกสันเจดนั่นเองขึ้นขึ้นไปเบิงวายู่ข้างบนเป็นลานลานอาหารของพนักง,งานนะจจะนอบาทุมพวกเบเคยขึ้นไปจักเือเสาแขกกับสิพาเป็นขึ้นไปแล้วกันพาพี่น้องขึ้นไปน้ำกันเนาะไปอาร์ตคลิป แล้วก็ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟคือกินมาหันเนาะแซ่บแซ <laughs> บมาทุกเมือนก็บ่ได้กินหน้าเมือนเพิ่งบ่ได้พักเด็กนาะแต่ก็ฉิไปเจอคนอีสานคนหนึ่งเนาะ <laughs> แล้วเราก็แล้วก็แล้วก็เห็นสาวลาวแบบอาร์ตคลิปเนาะแล้วก็ทามมาเห็ดสองยังยังประมาณน,นี้เนาะ <laughs> <laughs> ยังไงเหอพะลา ตลาดมาแล้วเพราะว่ายอยู่มองได้กลเงียบคล้ายบ่ค่ยอยดีเขาจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วก็มีโรคอะไรนะโควโิดสิบเก้าบางคนเขาจะกระเมื่อบาดร้ายคือกัน บางคนเข้าจจก็ว่าแบบเข้ากั๊กไหวเนาะกั๊กบไให้คนคนออกประเทศนะนะพี่้างแบบบโให้ไปติสเสือมองน,นันมองหนี่นะแบบคือว่าคนเหล่าที่ลงเมืออนะบางคนเข้าจจกบว่ากั๊กคนบ้านเซ้าแค่ก็ลุงเมื่อใดอยู่ด้กัะแป๊กอู้กันบางคนก็ว่าแบบโบไ้ลงเมื่อนะแบบย,นย,ยานมาติสเสือลงไปก็บสไปแพรก่กระจานนยนะแบบฟังล่ายังประมาณ คิดว่าจะไม่หลุาขาง่้ามาเนาะยังม่ทันมีลลกคขาเมนี้เด๋ยวคยไปสุดเดียวเองเนาะจา้ะเนาะเอ้ยใคไปสุดเดียวเนาะใครสุกิทะเลไปสุดเดียวพี่น้องจนมาหอดใบโม่เงีเยบอ,อีดีปกติหันปกติแบบตะกรันเระท่านไม่หลกนี่มาแบบค้คย สล่าวคายหั่นหมูทุง้งหนึ่งแบบทุ้งก็บไี้ในล่าสุดเน่าจะเนาะขายประมาณหมื่นหนึง่งกับประมาณสามทุง้งหรือสี่ทุงเนาะหาวันเสาร์วันอาทิตย์นี่กะหาทุงฮุกทุงกับมีบางทีก,กับเจดทุงเนาะพี่เนาะแต่ว่าเดียวนี่ทุ้งเดียวยังบ่มเิมมดเลย ถ้าให้ก้าวเดาอันน้ะประมาณมูทุงหนึ่งของสาวลาวเนี่ยขนาสิได้อยู่ประมาณนะยี่สิบบาทเองเจ็ดสูตรแปดสูตรพอละเนาะเกือบสิบสูตรพอดีไปเนาะประมาห้ากระตองสั่งลอยหาสิบเนาะลอยหกสิบประมาณนีบางที่ส่วนหนึ่แบบคล้ายบุคอยดีอะไรเงียบ อามูออกมาเหมือนแล้วทุงเองกี่น้องยังคล้ายบอมดเลยแซามิวเพิ่นกักรบบานไปละคนที่เห็นงานน้ำกันมาปีแล้วเงียบจังเลย ุุยกันเราจะพกันต้องตรวจังหวันะไม่สอดจังหวเป็นคเต็มวเพนี่เปอำอลงมเอาอะล,ลืออ่ทาทาะถ้าะแค่ไลงเมื่ออยากอาลิปให้เบืองนี่เนาะตอนบุญบานถ้าจะลาลงเมื่อไปได้กะม่แต่ว่าบ่แเ่นญยามบุญบาน ลงเมื่อตอนนันก,กันตอนเกี่ยวขาวนะพี่น้องลงเมื่อกันได้เกีียวขาวก็ดีอยู่นะพี่น้องเพระาะว่าบริเกี่ยวขาวมา่านาาห้ายปีนะะกะดำหน้าให้กันดำหน้านี่แห้งห้ายปีนเห็นมากรุงเทพก็ห้ายปีนะกับบริได้ดำหน้ามาห้ายปีเดี๋ยวทาอีดประมาณอยู่ดีไม่แห้งเนาะต่อสลาวเองหรือว่าขอบกัว ข้องซาลาเองอยู่ดีไม่แห้งกับสิพาบาทุ่มคนไปเห็นหน่ะพ <laughs> าคนไปเกี่ยวเขาวดำหน้าอยู่บ้านโลกกาโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวพักไปคลิปต่อไปข้องซาลากับสิพาพี่น้องไปเทนเทนเทนสันโฮคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ซาลากับสิข้อจบคลิปเนาะถ้ามให้มังคลิปมเอกบพักกดไลค์กดแชร์ไปกงใจให้นซาลาหน้าเมนเดอร์ไปแล้วจ้าขอ,ของกับข้องสบายดี กินฮอพี่นอก FC ไล่ไล